แล้วก็ไล่มาตั้งแต่ การคอร์รัปชันของไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กล้องวงจรปิดตามสี่แยกหรือว่ากล้องดำ คาเมล่าดำนะหรือว่า camera black แล้วก็เอา โชห่วยจ่ายสวย รถ ที่เทขยะสีเขียวที่มอบไปให้กรุงเทพ แล้วก็เอานายกอบจของสกลนคร ที่เข้าไปช่วยน้ำท่วมอยู่ที่กรุงเทพวันนั้น
ตัดออกตัดออกเวลาสอบสวนมันกูมึงเลยเข้าใจหรือเปล่าตัดออกไปเลยเวลาสอบสวนกูมึงเลยเข้าใจเปล่าไม่ต้องไปไว้หน้ามัน มันยศถาบรรดาศักดิ์ไหนถอดออกไปก่อนเข้าใจเปล่ากูมึงเลยเข้าใจเปล่า
ลืมนะ อัยการของกรุงเทพ เดี๋ยวจะไปหลายที่อยู่เพราะว่าตอนนั้นสอบสวนบักอดิศักดิ์หน้าจอดำๆนะ อย่าลืมนะครับเรื่องนี้คือเรื่องจริงนะครับ เรื่องนี้คือเรื่องจริงนะครับ กูบอกแล้วว่าคุดแบบนี้กูเตะทิ้งหลายตัวแล้ว จำไว้นะครับ
มันบอกว่ามันมีคุดสาธารณะที่ตั้งอยู่หน้าอุดรเจริญศรีถ้าเป็นแบบนี้กูเตะทิ้งแล้วไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้คุดนรกไอ้เหี้ยไอ้เย็ดแม่ไอ้ควายไอ้เย็ดแช่